อยู่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ไปครับ ไปเจอกันใน Resurgence เลย Let's go
Enemy dropping into the A O. Get yourself a proper warm-up.
มา ว้าว อู้อู้อู้ โอ้โห งงงครับ งงงงงงกับ scope อยู่ ไม่ค่อยชิน โอเค ได้อยู่ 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 ได้อยู่แปลว่า โอเคครับ
Not how I die.
ใช้ได้ ใช้ได้
Stand by for deployment to the war zone.
มา เสียงใครอะ ล่วงไปแล้วครับ <laughs> เฮ้ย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  ล่วงไปอีกหนึ่งครับ เอ๊ะ มันเห็นใครทำอะไรกับพี่ นี่เนี่ย เฮ้ยกิบดิ นี่ แน่ อ้าว ช่วยเพื่อนดีกว่ามั้ง โอเคเพื่อนเราแก้แค้นให้แล้ว แต่เพื่อนตายไปซะก่อน เสียงใครลงนังกิ้ว ล่วงไปจ้ะ โอเคครับ ได้อยู่ ได้อยู่ สวัสดีจ้า นี่เนี่ย กันตรงนี้ครับ โอเคล้มครับ เห็นไหมมันยิงไกลก็ได้ เล่นใกล้ก็ดี โอ้ตีนตีนตีน อย่า อย่าตุ๋ยพี่ไอ้นอน ทำอะไรกันจ้าตัวเอง นี่เนี่ย นี่เนี่ย ขอตุ๋ยหน่อยนะ มีคนเล็งมา อู้หู มีคนเล็งมา อู้หู ตุ๋ยหลบแบบดิจิตอล ดิจิตอล ข้างหลังมา โอ้โห ล้มครับ อือหือ ตุยเย่แน่ๆ เรียบร้อยฮะ อันดับสามครับ โอเคครับ สังหารไป สิบสอง สร้างความเสียหายไป สี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ โอเค ไป